สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใหญ่ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมไทยเลยนะคะ ก็คือเรื่องสงครามยาเสพติด แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการไล่จับกันตามชายแดนหรือว่าเอ่อในชุมชนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้มันคือสงครามที่สู้กันในสองสมรภูมิพร้อมๆกันเลย สมรภูมิแรกก็คือการปราบปรามภาคพื้นดินที่ โอ้โห ดุเดือดมากที่รัฐบาลชุดใหม่ออกมาแถลงผลงานตัวเลขการจับกุมแบบมหาศาล แต่อีกสมรภูมิหนึ่งซึ่งซ่อนตัวอยู่แล้วก็อาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำก็คือสงครามในโลกดิจิตอลค่ะ เป็นการไล่ล่าเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงองค์กรอาชญากรรมพวกนี้ ก็คือเส้นทางการฟอกเงินนั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันแบบลงลึกวันนี้มาจากหลายมุมมากๆเลย เริ่มตั้งแต่ตัวเลขที่เป็นทางการเลยนะ จากที่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลแถลง ผลการกวาดล้างใหญ่ในช่วงเอ่อสามเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ตามมาด้วยข่าวใหญ่ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกัน ก็คือการทลายเครือข่ายฟอกเงิน Black Mirror ที เค พี ที่มันน่าสนใจมากๆก็ตรงที่ว่ามันมีเงาของนักการเมืองเข้ามาพัวพันอยู่ด้วย และชิ้นสุดท้ายที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะ คือบทความวิชาการเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ ตัวหนึ่ง ชื่อว่า Deletor ครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนอมนักสืบดิจิตอลคอยดมกลิ่นเส้นทางเงินสกปรกโดยเฉพาะเลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเชื่อมจุดสองสมรภูมินี้เข้าด้วยกันให้เห็นภาพชัดๆ ว่าปฏิบัติการไล่จับยาบ้าหลายร้อยล้านเม็ดบนถนนเนี่ย มันไปเชื่อมกับเงินหลายหมื่นล้านที่วิ่งว่อนอยู่ในระบบธนาคารได้ยังไง แล้วเทคโนโลยีมันจะเข้ามาพลิกเกมนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่า เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกที่เห็นภาพชัดที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า ปฏิบัติการกวาดล้างภาคพื้นดิน คือตัวเลขกับเบื้องหลังที่ได้มานี่น่าตกใจจริง ๆ นะคะ
น่าตกใจมากครับ จากข้อมูลที่ท่านนายกแถลงนี่คือผลงานแค่ช่วงสั้นๆเองนะ ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือประมาณ สาม เดือนเท่านั้น แต่ผลลัพธ์คือมีการจับกุมไปเกือบ เก้าหมื่น คดี ได้ผู้ต้องหาไป แปดหมื่นแปดพัน กว่าคน ส่วนของกลางนี่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย ยาบ้า สามร้อยสามสิบ ล้านเม็ด ไอซ์อีก สิบเอ็ด ตัน เคตามีน หนึ่งจุดเก้า ตัน เฮโรอีนอีก สองร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือตัวเลขการอายัดทรัพย์สินที่สูงถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทครับ
สามพัน กว่าล้านบาท ใน สาม เดือน ฟังดูมหาศาลมากเลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือการทำงานครั้งนี้มันดู อืม จริงจังมาก ไม่ใช่การทำงานแบบต่างคนต่างทำแต่เป็นการระดมสรรพกำลังมากันหมดเลย คือไม่ได้ลุยกันแค่หน่วยงานเดียวนะคะ แต่มากันครบทั้งตำรวจ ปปส ฝ่ายปกครอง หรือแม้แต่ทหาร ซึ่งมันก็สะท้อนเอ่อคำประกาศของรัฐบาลเลยนะคะ ที่บอกว่า ต้องชนะยาเสพติด หรือที่ตัวท่านนายกบอกเองเลยว่าเป็นศัตรูกับผู้ค้ายาในทุกรูปแบบ คือเอาจริงกันสุดๆ
ประเด็นนั้นเลยครับ และความจริงจังของภาครัฐนี่แหละ ที่ไปกระตุ้นให้ฝั่งขบวนการค้ายาต้องต้องยกระดับความแยบยลของตัวเองขึ้นไปอีก มันเหมือนเกมแมวจับหนูที่วิ่งไล่กันตลอดเวลาเลย อย่างเคสการจับกุมบอสไต้หวัน หรือนายเฉียงมิงเฟิงนี่ก็ชัดเจนมาก เขาเป็นระดับหัวคิด เป็นคนสั่งการเลยนะ แต่ถูกตามไปรวบตัวได้ถึงคอนโดหรูใจกลางเมืองย่านอโศก แสดงให้เห็นว่าการสืบสวนมันไม่ได้หยุดแค่ที่คนขนของรายย่อยแล้ว แต่สามารถสาวไปถึงตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังได้จริง
เรื่องเทคนิคการซ่อนของนี่คือไปไกลมากจริง ๆ ค่ะ พอไปอ่านเจอนี่ทึ่งเลย อย่างการเปลี่ยนเฮโรอีนให้เป็นของเหลว แล้วปลอมเป็นขวดโลชั่นทาผิว คือถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็ไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมคะ
ๆ ไม่มีทางรู้เลยครับ หรือที่เหนือชั้นไปอีกคือการดัดแปลงพรมปูพื้นให้กลายเป็นช่องลับสำหรับซ่อนยาเสพติด
เหมือนในหนังสายลับเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ หรือเคสที่ด่านตรวจที่ชุมพร ที่เจอยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดซ่อนอยู่ในช่องเก็บยางอะไหล่รถยนต์ คือคือไม่ใช่แค่ซ่อนเฉยๆนะครับ แต่มีการเอาเทปกาวพันทับหลายชั้นเลย แล้วยังเอาเทียนไขมาเคลือบไว้อีกที เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นมันเล็ดลอดออกมา
โห
หรือเคสที่ส่งยาบ้าจากเหนือลงใต้ หกแสนสี่หมื่น เม็ดก็ซ่อนมาในกระป๋องอาหารสำเร็จรูป คือมันเป็นการต่อสู้กันทางสติปัญญาจริง ๆ ฝ่ายหนึ่งคิดวิธีซ่อน อีกฝ่ายก็ต้องคิดวิธีหาให้เจอ
พอเห็นแบบนี้แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องอนุมัติงบซื้อรถเอ็กซเรย์เพิ่มอีก สาม คัน เพราะการตรวจด้วยสายตาหรือสุนัขดมกลิ่นอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อคนร้ายพัฒนาวิธีการไปขนาดนี้ ฝ่ายรัฐก็ต้องมีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่า เพื่อไล่ให้ทัน มันคือการยกระดับเทคโนโลยีในการต่อสู้ภาคพื้นดิน
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลักของรัฐบาลนะ ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การจับคนเข้าคุก แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการยึดทรัพย์ เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงทำลายโครงสร้างทางการเงินของเครือข่ายพวกนี้ให้สิ้นซากไปเลย
โอเคค่ะ ตัวเลขยึดทรัพย์ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย ฟังดูมหาศาลนะคะ แต่พอลองคิดดูดีๆ มันก็ทำให้เกิดคำถามเลยว่า แล้วเงินที่เหลือมันไปไหน เงินที่ขับเคลื่อนเครือข่ายจริง ๆ มันต้องมากกว่านี้แน่ ๆ เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในรูปของเงินสด รถหรูหรือบ้านทั้งหมด ซึ่งนั่นก็คงพาเราไปสู่โลกดิจิทัล ไปสู่สมรภูมิที่สองใช่ไหมคะ
เงิน สามพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ยึดได้คือทรัพย์สินที่จับต้องได้ แต่เงินที่หมุนเวียนจริง ๆ มันอยู่ในระบบธนาคาร ในโลกดิจิทัล ซึ่งพาเรามาสู่กรณีศึกษาที่ดังมากของเครือข่าย Black Mirror ที เค พี เครือข่ายนี้ถูกแกะรอยมาจากการขยายผลจับยาเสพติดธรรมดาธรรมดาที่จังหวัดนครพนมเลยนะ แต่พอสาวลึกไปที่เส้นทางการเงินเท่านั้นล่ะครับ เรื่องมันก็ใหญ่ขึ้นมาทันที เพราะมันโยงไปถึงนักการเมือง
มาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ที่มีชื่อของคุณบุญฤทธิ์ซึ่งเป็นผู้สมัครสสกรุงเทพของพรรคประชาชนหรือพรรคส้ม เข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน
ใช่ครับ และวิธีการของเครือข่ายนี้ก็ถือเป็นอืมตำราการฟอกเงินชั้นดีเลย พวกเขาตั้งบริษัทบังหน้าขึ้นมา สี่ บริษัทในกลุ่ม ที เค พี จดทะเบียนทำธุรกิจสารพัดอย่างเลยครับ ทั้งขนส่ง ค้าน้ำมัน เทรดหุ้น แต่พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในรายละเอียด ก็เจอความผิดปกติเต็มไปหมด อย่างแรกคือใช้กรรมการกับผู้ถือหุ้นไขว้กันไปไขว้กันมาวนเวียนอยู่ในกลุ่มคนเดิมๆ ที่อยู่บริษัทก็ที่เดียวกันหมด แต่จุดตายเลยคือ พอไปดูบัญชีจริง ๆ กลับไม่พบการเคลื่อนไหวทางธุรกิจที่มันสอดคล้องกับที่จดทะเบียนไว้เลย แต่
แต่มีเงินหมุนเวียนมหาศาล
มหาศาลครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านบัญชีธนาคารมากกว่า ห้าสิบ บัญชีของเครือข่ายนี้ มีเงินหมุนเวียนสูงถึง สองหมื่น ล้านบาท
สองหมื่น ล้านบาท เดี๋ยวสิคะ เมื่อกี้เราคุยกันว่าปฏิบัติการปราบปรามทั่วประเทศ สาม เดือน ยึดทรัพย์ได้ สามพันสี่ร้อย ล้าน แต่นี่แค่เครือข่ายเดียวมีเงินหมุนเวียนถึง สองหมื่น ล้าน
ครับ
เท่ากับว่าเงินที่ยึดได้บนภาคพื้นดินอาจจะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่หมุนเวียนในเครือข่ายฟอกเงินแค่เครือข่ายเดียวด้วยซ้ำนี่มันคือภาพของยอดภูเขาน้ำขังของจริงเลยนะ
ภาพชัดเจนมากครับ และกระบวนการที่เครือข่าย ที เค พี ทำเนี่ย มันตรงกับทฤษฎีการฟอกเงิน สาม ขั้นตอนที่อธิบายไว้ในบทความวิชาการเรื่อง เอ ไอ ที่ชื่อ Delators เป๊ะๆเลย คือขั้นแรก placement การนำเงินสดสกปรกเข้าระบบธนาคาร ขั้นที่ สอง layering คือการสร้างความซับซ้อนเพื่ออำพรางที่มาของเงิน โดยการโอนเงินไปมาหลายทอด ผ่านหลายบัญชีหลายบริษัท ซึ่งนี่คือสิ่งที่เครือข่าย ที เค พี ทำอย่างเชี่ยวชาญเลย และขั้นสุดท้าย integration คือการนำเงินที่ผ่านการซักฟอกแล้วกลับเข้ามาในระบบเศรษฐกิจในฐานะเงินถูกกฎหมาย เอาไปซื้ออสังหาหรือลงทุนทำธุรกิจจริง
แล้วประเด็นการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ก็น่าสนใจมาก มันมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวสูงมากเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งเราต้องนำเสนอข้อมูลตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนะครับ คือพรรคประชาชน ซึ่งเป็นต้นสังกัดของคุณบุญฤทธิ์เนี่ย ตอนหาเสียงเขาใช้สโลแกนว่า มีเราไม่มีเทา คือประกาศตัวชัดเจนว่าจะต่อสู้กับทุนสีเทา และนักการเมืองสีเทา แต่ปรากฏว่าผู้สมัครของพรรคกลับถูกจับในคดีฟอกเงินจากยาเสพติด ซึ่งในวงการอาชญากรรมนี่เขาถือว่าเป็นสีดำเลยนะ คือมันหนักกว่าสีเทาไปอีกระดับหนึ่ง
แล้วเหมือนจะไม่ได้มีแค่เคสเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ในแหล่งข้อมูลเดียวกันยังพูดถึงผู้สมัครสสของพรรคนี้ที่จังหวัดตากอีกคน คือคุณรัชพงศ์ที่โดนจับในคดีพนันออนไลน์และฟอกเงินไปก่อนหน้านี้ด้วย ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำภาพความย้อนแย้งนี้เข้าไปอีก
ประเด็นที่น่าคิดคือเรื่องพรรคการเมืองที่ประกาศตัวว่าไม่มีเทา แต่กลับมีคนของตัวเองพัวพันคดีสีดำเลยด้วยซ้ำ มันสะท้อนปัญหาอะไรในการคัดกรองคนของการเมืองไทยคะ หรือมันเป็นเรื่องที่ป้องกันไม่ได้จริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เรื่องนี้สะท้อนความท้าทายอย่างมหาศาลในการตรวจสอบประวัติบุคคลเลย คือเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้เก่งมากในการสร้างฉากหน้าให้ดูดี การตรวจสอบเอกสารผิวเผินอาจจะไม่เจออะไรผิดปกติเลย และบางครั้งพวกเขาก็อาจจะเข้ามาในแวดวงการเมือง เพื่อหาเอ่อ connection หรือใช้ตำแหน่งเป็นเกราะป้องกันตัวเองด้วยซ้ำมันจึงเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากกว่าแค่การตรวจสอบประวัติอาชญากรรมทั่วไปครับ
โอเค จากกรณีของเครือข่าย ที เค พี ที่มีเงินหมุนเวียน สองหมื่น ล้าน แถมยังหลบเลี่ยงการตรวจสอบมาได้ตั้งนาน แสดงว่าวิธีที่ธนาคารหรือหน่วยงานรัฐใช้จับผิดมันมีช่องโหว่ใหญ่เลย แบบนี้เราจะตามทันได้ยังไงคะ เหมือนคนร้ายเขารู้กติกาดีกว่ากรรมการอีก
ถูกต้องเลยครับ ระบบที่เรียกว่า เอ เอ็ม แอล หรือ Anti Money Laundering แบบดั้งเดิม ส่วนใหญ่มันเป็นระบบที่ใช้กฎเกณฑ์ตายตัว หรือ Rule Base เช่น ตั้งกฎไว้ว่าถ้ามีธุรกรรมโอนเงินเกิน ห้าแสน บาท ให้ระบบส่งสัญญาณเตือนมาที่เจ้าหน้าที่ ทีนี้ผู้อาชญากรก็ฉลาด เขาก็เลี่ยงโดยการโอนเงินครั้งละ สี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ทำแบบนี้ร้อยครั้งแทน
อ๋อ
ผลก็คือเงินจำนวนมหาศาลถูกโอนไปได้โดยไม่มีสัญญาณเตือนแม้แต่ครั้งเดียว พวกเขาสามารถบินอยู่ใต้เรดาร์ของระบบแบบเก่าได้สบาย ๆ เลย
มันเหมือนกับว่าเรากำลังใช้แผนที่กระดาษเพื่อไล่ตามคนที่ใช้ จี พี เอส อยู่อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วแบบนี้ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยหรือเปล่าคะ
และนั่นแหละครับ คือจุดที่นำเราไปสู่สมรภูมิที่ สาม ซึ่งก็คือสมรภูมิแห่งข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ ที่มีพระเอกของเราที่ชื่อว่า Delator เข้ามามีบทบาท
มาแล้วค่ะ เอ ไอ นักสืบคนใหม่ของเรา Delator จากบทความวิชาการที่เราได้มา มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูเหมือนชื่อหุ่นยนต์ในหนังเลย
ชื่อเท่ดีครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือ framework ที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Graph Neural Networks หรือ จี เอ็น เอ็น ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ ระบบแบบเก่าจะมองธุรกรรมการเงินแต่ละรายการเป็นจุดที่แยกจากกัน แต่ Delator จะมองเห็นความสัมพันธ์ของทุกธุรกรรมที่เชื่อมโยงกันเป็นผืนป่าขนาดใหญ่ ทำให้มันสามารถมองเห็นรูปแบบการเคลื่อนไหวของเงินที่ผิดปกติได้ แม้ว่าแต่ละธุรกรรมจะดูปกติก็ตาม
มันไม่ได้มองแค่ต้นไม้ทีละต้น แต่มองเห็นภาพรวมของทั้งป่าเลย
อ่า เข้าใจแล้ว ในแหล่งข้อมูลมีภาพกราฟที่แสดงให้เห็นด้วยใช่ไหมคะ ว่าแต่ละจุดคือบัญชี แล้วเส้นที่โยงไปมาก็คือธุรกรรม มันทำให้เห็นเลยว่าบัญชีไหนเป็นศูนย์กลางของการกระจายเงิน
ใช่ครับ ภาพนั้นแสดงวิธีคิดของ จี เอ็น เอ็น ได้ดีมาก แต่ละจุดหรือโหนดเนี่ยคือบัญชีธนาคาร และเส้นหรือ edge ก็คือธุรกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างบัญชีเหล่านั้น แต่ทีเด็ดของ Delator ที่ทำให้มันฉลาดกว่าระบบอื่น คือวิธีที่มันเรียนรู้ครับ เดี๋ยวนะคะกำลังพยายามทำความเข้าใจอยู่ คือ เอ ไอ มันเรียนรู้ที่จะเดาทั้งผู้รับและจำนวนเงินไปพร้อมๆกันเหรอคะ การทำสองอย่างพร้อมกันมันช่วยให้มันฉลาดขึ้นได้ยังไง มันเหมือนการฝึกนักสืบให้มองทั้งใครและทำไมในเวลาเดียวกันหรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ มันใช้เทคนิคที่เรียกว่า multitask learning คือสอนให้ เอ ไอ ทำสองอย่างพร้อมกัน อย่างแรกคือคาดการณ์ว่าบัญชี A มีแนวโน้มจะโอนเงินไปหาบัญชีไหนมากที่สุด และอย่างที่สองคือคาดการณ์จำนวนเงินที่น่าจะโอนไปด้วย การที่มันต้องเรียนรู้สองอย่างที่สัมพันธ์กันนี้ไปพร้อม ๆ กันทำให้ เอ ไอ สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าลายนิ้วมือดิจิทัลของพฤติกรรมแต่ละบัญชีขึ้นมาได้ละเอียดและแม่นยำกว่าการมองแค่อย่างใดอย่างหนึ่งมาก ๆ เลย
สุดยอดเลย แต่ในบทความก็พูดถึงปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ คือข้อมูลมันไม่สมดุล บัญชีที่ใช้ฟอกเงินจริง ๆ มันมีน้อยมากเมื่อเทียบกับบัญชีปกติเป็นล้านล้านๆบัญชี มันเหมือนพยายามหาเข็มเล่มเดียวในกองฟางขนาดเท่าทวีป แล้ว เอ ไอ จะเรียนรู้จากตัวอย่างที่น้อยขนาดนั้นได้ยังไงคะ
นี่เป็นปัญหาคลาสสิกของการพัฒนา เอ ไอ ในงานแบบนี้เลยครับ และทีมพัฒนา Deleto ก็มีวิธีแก้ที่ชาญฉลาดมาก โดยเทคนิคที่ชื่อว่า SMOTE แนวคิดของมันง่าย ๆ คือ ในเมื่อเรามีตัวอย่างผู้ร้ายหรือบัญชีฟอกเงินเนี่ยน้อยเกินไปที่ให้ เอ ไอ เรียนรู้ เราก็เลยสร้างผู้ร้ายสังเคราะห์ขึ้นมาซะเลย
อ๋อ สร้างตัวปลอมขึ้นมา
ใช่ครับ คือระบบจะไปดูคุณลักษณะของบัญชีต้องสงสัยที่มีอยู่จริง แล้วสร้างข้อมูลบัญชีปลอมๆ ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆ กันขึ้นมา อีกเป็นร้อยเป็นพันตัว เพื่อให้ เอ ไอ มีตัวอย่างในการเรียนรู้รูปแบบของคนร้ายได้มากขึ้น เหมือนการเพิ่มจำนวนนักเรียนที่มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆ เข้าไปในห้องเรียน เพื่อให้ครูหรือ เอ ไอ เนี่ยสามารถจดจำและเข้าใจรูปแบบของนักเรียนกลุ่มนี้ได้ดีขึ้นนั่นเอง
เป็นวิธีที่ฉลาดมาก แล้วพอเอาไปใช้งานจริงผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าเหนือกว่าโซลูชันของบริษัทใหญ่อย่าง Amazon เอ ดับเบิลยู เอส ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ในการทดสอบเชิงเทคนิคเนี่ย Delator มีประสิทธิภาพสูงกว่าโซลูชันของ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการทดลองใช้งานกับข้อมูลจริงของธนาคาร Interbank ในประเทศบราซิล อันนี้คือการพิสูจน์ในสนามจริงเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะตอนที่เอาไปใช้จริง
สิ่งที่ทีมวิจัยทำมันท้าทายมากครับ คือพวกเขาเอา Delator ไปวิเคราะห์และจัดอันดับความน่าสงสัยของบัญชีลูกค้าทั้งหมดที่ ที่ไม่เคยถูกระบบ เอ เอ็ม แอล แบบดั้งเดิมแจ้งเตือนเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อ๋อ คือไปหาคนที่อยู่นอกเรดาร์เลย
ใช่ครับ ไปหาคนที่บินอยู่ใต้เรดาร์โดยเฉพาะ จากนั้นทางทีมปราบปรามการฟอกเงินของธนาคารก็นำรายชื่อ ห้าสิบ บัญชี ที่ เอ ไอ บอกว่าน่าสงสัยที่สุดไปตรวจสอบด้วยมืออย่างละเอียด ผลปรากฏว่าพวกเขาพบกรณีต้องสงสัยใหม่เอี่ยมถึง เจ็ด กรณีที่ไม่เคยอยู่ในเรดาร์ของธนาคารมาก่อนเลย และได้ส่งเรื่องต่อให้ทางการบราซิลดำเนินการสอบสวนต่อไปแล้ว
โอ้ นี่มันไม่ใช่แค่คำเนินที่ดีกว่า แต่มันกำลังมองเห็นอาชญากรที่ระบบเก่ามองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ เหมือนเรามีนักสืบที่ใส่แว่นตาพิเศษที่มองทะลุกลลวงของคนร้ายได้ โอเคค่ะ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว พอจะสรุปภาพรวมของสงครามสองสมรภูมินี้ได้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดจากการคุยกันวันนี้คือ การต่อสู้กับยาเสพติดเป็นสงครามสองแนวรบจริง ๆ แนวรบแรกคือการปราบปรามทางกายภาพที่ดุเดือด ต้องใช้กำลังคนมหาศาล และต้องวิ่งไล่ตามเทคนิคของคนร้ายให้ทันตลอดเวลา ส่วนอีกแนวรบคือการไล่ล่าทางดิจิทัลที่ซับซ้อน และมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สิ่งที่เราเห็นคืออาชญากรปรับตัวเร็วมาก ทั้งวิธีขนยาและวิธีฟอกเงิน ทำให้หน่วยงานรัฐไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องนำเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง เอ ไอ เข้ามาเป็นอาวุธสำคัญ เพื่อที่จะตามเกมให้ทันครับ
และพอเราเอาตัวเลขจากสองสมรภูมินี้มาวางเทียบกัน ภาพมันก็กระแทกใจมาก เงิน สามพันสี่ร้อย ล้านบาท ที่ยึดได้จากการจับกุมภาคพื้นดิน มันเทียบไม่ได้เลยกับเงิน สองหมื่น ล้านบาท ที่หมุนเวียนอยู่ในเครือข่ายฟอกเงินเพียงเครือข่ายเดียว มันทำให้เห็นขนาดของท่อนน้ำเลี้ยงที่แท้จริง ซึ่งคอยหล่อเลี้ยงองค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ให้เติบโตและสร้างปัญหาต่อไปไม่รู้จบเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และเครื่องมืออย่าง Deletor ก็คืออาวุธแห่งอนาคต ที่จะมาช่วยเราในการค้นหาและตัดท่อน้ำเลี้ยงขนาดมหึมาเหล่านี้ ก่อนที่เงินสกปรกพวกนั้นจะถูกฟอกจนขาวสะอาด และย้อนกลับเข้ามาทำร้ายระบบเศรษฐกิจและสังคมของเราได้สำเร็จ
ซึ่งมันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะน่ากังวลนิดๆนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับประมวลกฎหมายยาเสพติดของไทย มีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากคือ เจ้าหน้าที่มีอำนาจยึดหรืออายัดทรัพย์สินที่สงสัยว่าเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดได้ก่อน และภาระการพิสูจน์ว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยสุจริต จะตกอยู่กับเจ้าของทรัพย์สินเอง
ใช่ครับ เป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่ทรงพลังมาก
คำถามชวนคิดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ในอนาคตที่ เอ ไอ อย่าง Deleto สามารถชี้เป้าเครือข่ายที่น่าสงสัย ด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ มีความเป็นไปได้ไหมคะที่คะแนนความน่าจะเป็นจาก เอ ไอ จะกลายมาเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่มีน้ำหนักมากพอ ที่จะใช้ในการเริ่มต้นกระบวนการอายัดทรัพย์สินเหล่านั้น พูดง่ายๆก็คืออายัดทรัพย์ไว้ก่อน แล้วค่อยให้เจ้าของมาพิสูจน์ทีหลัง โดยมีแค่คะแนนจาก เอ ไอ เป็นตัวตั้งต้น แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการบังคับใช้กฎหมาย และสมดุลระหว่างการปราบปรามอาชญากรรมกับสิทธิส่วนบุคคลไปยังไง เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ